เสียงอะไรอ่ะโวยวาย
เอาแล้วครับ
เฮ้ย อุ้ยตายแล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่
เดี๋ยว
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห
คุณพ่อใจเย็นค่ะ
ใครเนี่ย
แขนเสื้อขาดไปข้างแล้ว
เฮ้ย
ลูกไม่ต้องห้าม
ใจเย็นค่ะ
เสด็จพ่อลูกเอง
เพทายเพทูลและนี่ใครเนี่ย
แม่แล้วก็ใจหนุนนมด้วยนะ
แล้ว
มึง
ฝ่าบาทก็
ไปลงข้างล่างไปเลยเพทายเพทูล
เสด็จพ่อ
นี่ทำไมแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้เนี่ยลูกฮะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วก็พระประยูรจะฆ่ากระหม่อมทั้งสองคนพระเจ้าค่ะ
ไอ้นกใจเย็นก่อนมันเรื่องอะไรกันพระประยูรเราบอก
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย มึงจะสิงองค์หญิงหรือไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอเวเป็นลิงเลย
เหมือนซะด้วยเอา
ขอเดชะ กระหม่อมฉันไม่ยอมพระเจ้าค่ะ สองราชบุตรบุกรุกบ้านกระหม่อมฉันขึ้นหาลูกสาวกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
ไม่จริงเสด็จพ่อกระหม่อมไม่ได้บุกรุกกระหม่อมฉันเนี่ยรักลูกสาวพระประยูรตกลงกันไว้ ถ้าเกิดรักจริงหวังแต่ง ให้พิสูจน์ความรักพระประยูรบอกให้กระหม่อมฉันเนี่ยเข้าไปเอาแหวนต้นตระกูลจากลูกสาวเขาเอามาให้ได้ภายใน3 วัน หาวิธีไหนก็ได้เข้าบ้านกระหม่อมฉันใช้วิธีปลอมตัวเข้าไปได้แหวนมาแล้วหัวหมอไม่ยอมยกให้ไล่ยิงกระหม่อมฉันมาพระเจ้าค่ะ
อ้าว
ขอเดชะพระเจ้าค่ะแต่สองราชบุตรปลอมเนื้อปลอมตัวเข้าไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นสัญญาก็ถือ มึงมองอะไรไอ้ตัวนู้นน่ะเพราะฉะนั้นสัญญาก็ถือเป็น ผมฉันเล่นไม่ได้
เสด็จ
ผมฉันขำไอ้ตัวสุดท้ายนะ
ทำไม
เป็นอะไรล่ะฮะมันยังไงกัน
ถ้าอย่างนั้นสัญญาก็ถือเป็นโมฆะพระเจ้าค่ะ
มันจะมาโมฆะโมฆะอะไรได้ยังไงเล่าแกมันโยกโย นู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาเป็นพ่อตาเจ้าก็ไม่ชอบหรือแกอยากของตำแหน่งหอยเหลืองวะ
เฮ้ย โหนหลวงมันเป็นโหนหลวงหอยเหยอะไรที่ไหนแล้วนะ
ท่านหนหลวง
โหนหลวง
ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว พูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นสิเอาอย่างนี้กันแล้วกันเราขอถือโอกาสขอลูกสาวของท่านทั้งสองเป็นคู่แต่งงานกับราชบุตรของเราทั้งสองซะเลย
อยู่เฉยๆเลย สร้างแต่เรื่องแต่เราเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
ยังไง
ขอเดชะองค์ฟ้าหญิง ใช่หม่อมฉันจะหมิ่นพระกรุณาแต่สองราชบุตรนั้นทำอะไรไม่เคยเคารพกับหม่อมฉันหน้าไหว้หลังหลอกไปวันๆแล้วผู้ชายแบบนี้หรือพระเจ้าค่ะที่กระหม่อมฉันจะยกลูกสาวให้ไปดูแลยังไงกระหม่อมฉันก็ไม่ยกให้พระเจ้าค่ะ
พูดอะไรเกรงใจพ่อเลิศเขาบ้าง นู่นก็ไม่เอาเป็นพ่อตาเจ้าก็ไม่ชอบหรือแกอยากเป็นท่านหำหลวงวะ
กูบอกว่าโหนหลวงโหนหลวงไง
โหนหลวง
โหนอะไรไหม
พระประยุรวงศ์ เอา ไม่เป็นไร ถ้าหากว่าเขาไม่ยกลูกสาวให้เดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าทั้งสองคนไปต่างเมืองไปแต่งงานกับผู้หญิงต่างเมืองก็แล้วกัน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะถ้าต้องไปแต่งงานกับราชธิดาเมืองอื่นกระหม่อมฉันก็ไม่ยอม
เอา เวลาขอท่านก็ไม่ยกให้ เราจะพาลูกชายเราไปแต่งงานกับผู้หญิงต่างเมืองท่านก็ไม่ยอมแล้วจะเอายังไงกันแน่ล่ะท่านหำเหลือง
เฮ้ยกูบอกว่าโหนหลวงไง
นอนนอน นั่งเฉยๆหายนี่ตัวต่อ ทำหลังแล้ว
คุณพ่อ
ราชวงศ์
ลูกก็โตพอที่จะมีความ